เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกคนสำคัญของการเมืองที่ประกาศลาออก เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับความเคลื่อนไหวนั้นเริ่มขึ้นชัดเจนเนี่ยราวๆ 4 โมงเย็นด้วยกันนะฮะ Facebook ของเพจพรรครวมไทยสร้างชาติ โพสต์ข้อความของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะใจความแรกช่วงแรกบอกว่าอย่างนี้ต้องขออ่าน พลเอกประยุทธ์นั้นได้ขอบคุณทุกคะแนนเสียงเลือกสสของพรรครวมไทยสร้างชาติทำให้มีสสถึง36คนนับเป็นจำนวนไม่น้อยสำหรับพรรคการเมือง ที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่ ในการเลือกตั้งคราวนี้พร้อมระบุเหตุผลที่ตัดสินใจเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะว่าต้องการสร้างพรรครวมไทยสร้างชาติให้เป็นพรรคการเมืองที่มีคุณภาพมีอุดมการณ์แข็งแกร่งแล้วก็เป็นหลักให้กับบ้านกับเมืองได้ ช่วงเวลา9 ปีเศษที่ผ่านมานั้นได้ทำงานอย่างมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มกำลังในทุกๆด้านเพื่อประโยชน์ของประชาชนแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลต่อไปนี่เป็นการฝากงานรัฐบาลต่อไปแล้วนะฮะ จะดำเนินการพัฒนาต่อไป ไฮไลท์ มันอยู่ที่ย่อหน้าสุดท้ายคุณผู้ชมครับ จากนี้ไปผมขอประกาศวางมือทางการเมือง นี่ฮะ ด้วยการลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และขอให้หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคได้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองด้วยอุดมการณ์ที่แข็งแกร่งปกป้องรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไป นี่คือวรรคทองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ประกาศออกมาในวันนี้ ขณะที่ บิ๊กป้อมฮะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐวันนี้ประชุมกับสส ที่พรรคเนี่ยจะบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรฟังตัวเองฮะ
วางมือการเมืองไปแล้ว
วางมือการเมืองค่ะลาออก ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้ว
ก็ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ที่มาถามในเราอ่ะ
ได้คุยกันบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยกันเลยวันนี้ไม่เจอกัน
แล้วก่อนที่ลุงป้อมจะก่อนที่ลุงตู่จะมาได้ปรึกษาไหมคะว่าจะลาออก
แต่เขามองกันว่าเป็นการลาออกเพื่อ
เปิดทาง
การเมืองตั้งรัฐบาล
เปิดทางจะตั้งรัฐบาล
แบบนี้แล้วตกใจไหมครับ
ขออนุญาตครับ
แต่ถ้าอย่างนี้มันก็เป็นสัญญาณว่าท่านก็มีโอกาสจะมาเป็นนายกนะคะการที่ลุงตู่ยอมถอยเพื่อทำให้ก้าวต่อได้อะค่ะ
ลุงป้อมครับแล้วลุงป้อมจะคิดจะวางมือหรือเปล่าครับผมหรือว่ายังไปต่อครับผม
ลุงป้อมคะเรื่องกระแสเป็นนายกเนี่ยลุง
ด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลครับคุณผู้ชมรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วย บอกว่ารู้สึกใจหายที่พลเอกประยุทธ์นั้นประกาศวางมือทางการเมืองลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วตลอดเวลาที่ร่วมรัฐบาลกันมาพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นคนขยันทำงานหนักแล้วก็ให้เกียรติทุกพรรคร่วมรัฐบาลลองฟังดูฮะ
ที่ได้ตาม ตามภารกิจทุกอย่างนะครับท่านให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาล ผมก็รู้สึกใจหายนะที่ท่านวางมือจากการเมืองผมรู้จักกันแต่ท่านก็ไม่ได้หลุดอะไรออกมาเลยแม้กระทั่งการประชุมครม.เมื่อเช้าวันนี้
ก็คือวันนี้อารมณ์ดีไม่มี
อารมณ์ดีดูท่านอารมณ์ดี
เอาข่าวให้จบนะฮะในขณะเดียวกันครับวันนี้ผมบอกแล้วว่ามีบุคคลสำคัญทางการเมืองประกาศลาออกวันนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประกาศผ่าน Facebook ส่วนตัวแจ้งว่าลาออกจากการเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคไทยสร้างไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามที่ได้ประกาศไว้ตั้งแต่เข้าสภาวันแรก หลังจากนี้จะขอเป็นเสาเข็มฮะ แล้วขอเป็นหลักเป็นฐานเป็นสะพานเชื่อมโยงคนทุกวัยเข้าหากันจะเลื่อนลำดับผู้สมัครของพรรคท่านถัดไปขึ้นมาแทนเพื่อให้มีโอกาสทำงานท่านนั้นก็คือคุณถากรตันทสิทธิ์นะฮะ อดีตทำงานเลขาธิการของกสทช.เนี่ยครับ ความตั้งใจของดิฉันในวันนี้คือการสร้างพรรคไทยสร้างไทยให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนยืนยันจุดยืนโหวตให้พิธา เป็นนายกคนที่30แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จเรียกร้องไปยังสวทั้ง250คน ให้ทำงานเพื่อประชาชนที่ขึ้นอยู่ตรงนี้คือสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์ลาออกเบอร์2ก็ขึ้นคือคุณถากรตันทสิทธิ์เบอร์3เบอร์4เบอร์5ยังไม่ได้เป็นนะฮะ เพราะว่าพรรคไทยสร้างไทยนั้นได้บัญชีรายชื่อมาแค่1เดียวเท่านั้นหมายความว่าคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพก็ยังไม่ได้เป็นคุณสุพันธ์มงคลสุธีก็ยังไม่ได้เป็นแล้วที่แดดดี้ปุ่นที่หลายคนอยากให้เป็นนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นแล้วถือว่าอีกไกลไหมอีกไกลพอสมควร ถ้าอยากให้นาวาอากาศตรีเป็นก็ต้องให้คุณอนุดิษฐ์แล้วก็คุณสุพันธ์นั้นเลื่อนให้ คือเป็นปั๊บลาออกเป็นปั๊บออกเป็นปั๊บออกแล้วก็จะเลื่อนลำดับต่อไปให้อัตโนมัติ ล่าสุดราชกิจจานุเบกษาประกาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือเป็นประกาศจากสภาผู้แทนราษฎรเลื่อนลำดับให้นายถากรตันทสิทธิ์อดีตเลขาธิการกสทช.ขึ้นมาจากรายชื่อนั่นแหละที่เห็นอยู่ด้านหน้าจอครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ถือได้ว่าการลาออกของท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาถามว่าการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ หรือว่าการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคใดก็ตามแต่ว่าถ้ายังมีสิทธิ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าแคนดิเดตนั้นยังคงอยู่นะฮะความเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นลาออกกันไม่ได้ ใช้คำนี้ ยังไม่มีใครเคยลาออกอ่ะแล้วกฎหมายก็ไม่ได้บอกด้วยว่าลาออก กันได้ แต่ไอการประกาศคำว่าวางมือทางการเมืองนั่นแหละ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์กว่าอะไรทั้งปวงรอดูกันต่อไปว่าเกมการเมืองจะเคลื่อนไหวไปอย่างไร
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD